โหเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะแบบ erotic short movie ของเรา คือการใช้งานที่ผิดเป้าประสงค์ผิดจุดประสงค์ไปนิดนึงคุณ คือเหมือนไปข่าวเดะเลย
ครับ
ที่แบบว่าเอาแบบศิวลึงไปแบบทำแบบ
อ่ะ เออไปปะปนกันนะ
ไม่ใช่นะคะหนูๆคือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่ว่าผิดต่อเรื่องแบบว่าเรื่องศาสนาหรืออะไร มันผิดต่อความมันอันตรายกับตัวเราเองด้วย เพราะว่ามันเป็นวัสดุที่ไม่สมควรจะเอาไปใช้แบบนั้น
ครับ ครับคุณคีฮะแต่ว่าตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับวันนี้ครับสวัสดีครับพี่ติ๊กชิโร่ครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีมากกว่าคร
สวัสดีครับ สวัสดีมากกั
ะ
บท่านทั้งสอง
ว่านะครับ
สวัสดีมากกว่า
ครับ ผมเองก็
ครับ
ในฐานะที่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้
ค่ะ
ผมก็ในฐานะที่เป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัทนะครับ
ครับ
บริษัทอะไรคะ
ก็จะมอบศิวลึงให้กับทั้งสอง
<laughs> เดี๋ยวผมกำลังรอฟังบริษัทอะไรครับพี่บริษัทโดนัทเดี๋ยวพี่ฮะ
คืออะไรคะ
อ้าว
มัน
มาจอยกัน
เอออ๋อ
ในรายการใช่
มาจอยกัน
ใช่ เรดิโอนี่
อ๋อ
ขำทำไม
นี่วันนี้ครับพอฟังเดี๋ยวเอาอย่างแรกเลยเมื่อกี้พอเห็นเรื่องราวของ Erotic Short Movie นี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ติ๊ก
อืม
คือเห็นไม่ได้อยากจะร่วมแสดงด้วย
เพราะอะไร
มีความรู้สึกมีความต้องการมากเลยตอนนี้
<laughs> เป็นอะไรดีฮะ
ดูแล้วโอ้โหเกิดอารมณ์
ค่ะ ไม่คืออย่างนี้เราพูดกันถึงเรื่องดิวโดศิวลึงเนี่ยจริงๆดิวโดไม่ใช่เป็นสิ่งที่
ครับ ครับเออ อันนี้ตามข่าวนะ
คือตามข่าวเนี่ยคือว่าคนเอาไปใช้งานผิดประเภทดันเอาไปบูชาเพราะรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันแต่ทีนี้เนี่
ครับ
เออ
ยในมุมมองของครีเนี่ยครีมองว่าถ้าเราจะไปโทษดิวโดเป็นของหูต่ำหรือของงั้นไม่จริงๆไม่ถูกต้อง
ครับ อืม
มันมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นคนพิการหรือคนที่ถือว่าติดเชื้อ
ครับ
HIV และไม่อยากไปแพร่พันธุ์ให้ชาวบ้านอย่างเงี้ย
เออ ใช่คือต้องมองสองมุมนะพี่นะ
พี่ติ๊กคิด ว่ามีประโยชน์ยังไงคะ
เพราะที่ จริงๆแล้วสังคมไทยเป็นสังคมปิด
ครับ
ใช่เรื่องนี้
คือแบบสังคมดัดจริตนิดๆมือถือสากปากถือ
ครับ ครับ กระบอง
ซี
ศีล
เพชร
ประมาณนั้นคือแบบว่าโอ้ยต้องเข้าวัดเข้าวานะ
อ่า
ครับ
อืมใช่
แล้วก็อะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่ามีฉากหน้าบังนิด
อ่า
ฮะ
หน่อยแต่ว่า
ใช่
ฮะ
ฉากหลังแล้วโอ้โห
ยิ่งกว่าใช่ไหมคะ
เป็นนักรักที่สุดยอดที่สุดใน3โลกอะไรประมาณ
อ่
ฮะ
นี้นะแล้ว
า
เออ
ก็อย่างสมมติว่าในประเทศญี่ปุ่นนะซึ่ง
ค่ะเขา
ครับ
มีการพัฒนาเรื่องของความคิดการ
เปิด ใช่
ครับ
ยอมรับของผู้คนโดยเฉพาะยิ่งที่ยุโรปนะครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็อเมริกาอะไรแบบแถวๆนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
เขาก็มีเขาเรียกว่าเป็นประเทศเปิดที่จะเป็น
อือหือ
เหมือนกับประเทศที่ ไ
เขาให้
ม่พูดกันละไ
ความรู้เรื่องนี้
เออ
ม่ว่ากัน
เลย
คือเรื่องนี้โอเค
เรื่องนี้ คือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ
อย่างถูกต้อง ใช
ธรรมชาติ
่เรื่องธรรมชาติ
บางคนอาจจะคิดว่าเรื่อง
ครับ
sex เป็นเรื่องของความสกปรกจริงๆไม่ใช่นะ
หรือเรื่องต้องห้าม
เออ
เพราะทุกคนเรื่องต้องห้ามทุกคนต้องมี
เรื่องต้องห้าม
sex นะ
ครับ
อือหือ
เพื่อต้องดำรงชีวิตของมวลมนุษยชาติต่อไป
แต่บางคนอันนี้ต่อยอดจากพี่ติ๊กบอกว่าที่มันดูว่าเป็นเรื่องที่แบบสกปรกไม่ค่อยดีเพราะว่าแบบเฮ้ยการไปมี
ต่อไปใช่ อืม
sex มันน่าอายแบบไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะพี่
มันไม่ใช่มันเป็นเรื่อง
เออ
ธรรมชาติมนุษย์เราต้องสืบพันธุ์
ธรรมชาติ
ครับ
แต่ถ้าไปสืบพันธุ์กับสัตว์อย่างเงี้ยไม่ใช่
อ่า
อ่า
ไปสืบพันธุ์กับเด็กเงี้ยไม่ใช่
เออ
กัดโต๊ะวางขาอะไรอย่างเงี้ย
กับโต๊ะก็เคย2 ครั้งอุ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่
ไม่
แหมปกติที่ทราบมามากกว่านั้น
อย่างเรื่องของไอ้เครื่องช่วย ให้สำเร็จความใคร่ทาง
โดนัทเหรอคะ
ครับ
เคยสองครั้งไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแหมก็กลับไปโดนัทของพี่แล้วจังเลย
คือเรื่องนี้เนี่ย
ช่วงนี้ยิ่งจะลำบากอยู่แหม
ในประเทศไทยก็เคยมีคนพยายามนำเข้ามา
ครับ
จำหน่าย
ค่ะอ๋อ
แต่ว่าไม่รู้จะวางตรงไหน
ครับ
ก็เลยไปวาง
เพราะผิดกฎหมายอะคะ
ไว้ตรง เขาเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์ของเครื่องสำอางกับเครื่องนวด
อ๋อ
ให้มันกลืนๆกัน
เพราะมันมีความสั่นกลืนๆกันเห็น ตรงข้ามกำลังกินราดหน้าอยู่
นะคะ อ่า
ครับ
sex shop
เออ
วางช้อนเลยคลิก เดี๋ยวผมมาเลยพี่
เดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวข้ามถนนไปประมาณสัก5 ก้าวได้เพราะถนนก็เล็ก
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ก้าวไปปึ้งปึ้งปึ้งดู
อ่า
วิดีโอดูอุปกรณ์ต่างๆ
อ่าฮะ
ครับ
ตึ้ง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 ฮะพี่สวัสดีค่ะ
คืออะไรคนไทย
เจอกันมากัน
ครับ
คนไทยหรือรู้จักกัน
คนไทยทั้งนั้น
อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็น
โห
แล้วก็ตอนที่เขาสวัสดีผมนะ
จริงๆนะ เออ ครับ
อ่าฮะ
ในมือถือสิวลึง
ช่วยผมเรื่องเลยฮะ
ผู้หญิง
เอาเหรอ
ผู้หญิง
ผู้หญิงเอง
ผู้หญิง
ผู้หญิงด้วย
ไม่แล้วที่สำคัญเนี่ยคือมันจะเป็นอย่างนี้คือเวลาไปต่างประเทศไปเจอกันพอไปเจอกันที่ร้านแบบ
อืม
sex shop sex toy อะไรเงี้ยก็จะคุยกันบอกเออที่บ้านเราน่ามีหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพอกลับมาบ้านเราคุยเรื่องเดียวกันแต่ไม่พูดแบบเดียวกัน
อืม อ่าใช่ถูกใช่ใช่ใช่
อ่าถูกไหมพอกลับมาบ้านเราพี่ติ๊กก็จะพูดแบบเฮ้ยมันจะมีเออ
คุยเรื่องพระไง พระ
อะไรนะ
คุย <laughs> เรื่องปลา
คุยเรื่องพระ
เรื่องมา
แล้วไปเยอรมันนะ
ไปยังก็คุยเรื่องไอ้นี้แหละ
เอาที่เห็นว่ามันแค่
คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนต้องห้ามบ้านเราไงเขาก็เลยมีเรื่องของการนำเข้าแบบผิดกฎหมายแบบบัสหลีกเลี่ยงภาษี
อ่า อ่ะอย่างนี้พี่มองว่าไง
ใช่
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พวกที่นำเข้าผิดกฎหมายกับหรือว่าจะเอาเข้ามาเลยหรือยังไงดีพี่ว่าตรงนี้
ควรจะยังไงคะ
คือเราควรจะต้องเปิด แล้วเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กๆรุ่นใหม่ของเราเนี่ยคือจำเป็นมากที่จะต้องได้รับรู้
ค่ะ เรียนรู้
ครับ
เรื่องราวแบบนี้เพราะว่า
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวข่าวสารมันเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตก็มี
ค่ะ
อ่า
ไม่ให้เด็กๆเนี่ยไปค้นหาเอง
อื
ครับ
แล้วก็ไปทดลองทดสอบด้วยตัวเอง
ม
ครับ
แล้วก็อาจจะผิดพลาด
อือฮึ ใครเขา
ครับ
ขึ้นมา
อาจจะไปเอาข้อมูลที่ผิดๆมา
ถูกต้อง จากการที่ประเทศไทยของเรานะไม่มีไอ้ เครื่องสำเร็จความใคร่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยต้องบางคน
ใช้อะไรแทนใช่ไหมคะ
ก็ต้องใช้ขวด
พี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
ใช้คน
ฮะ
พี่ทำอะไรอะ
พี่ทำอะไรคะ
จะทำให้ดูไง
หัวไอ้เนี่ยเหรอคะอันนี้
ยังไงฮะ
ฮะ
เกี่ยวอะไรกับวันนี้
ใช่
อ่ะอ่ะ
ไหมคะเนี่ยอุปกรณ์
อันนี้สิครับอันนี้
เออพี่คะ
คือมันเป็นอย่างนี้ผู้หญิงบางคนเนี่ยคืออยากสำเร็จความใคร่
ครับ ครับ
อ่าฮะ
ก็เลยเอาขวด
ครับ
มาทำไปทำมายัดเข้ายัดออกยัดเข้าติดสิ
ครับ
ติดอะไรคะ
มันเป็นสูญญากาศไง
อ๋อมันมีอากาศอยู่ข้าง่
ใช
ผมทำให้ดู
ใน
แล้วมันก็
ไหมฮะ
มัน แล้วพอมันติดปั๊บเนี่ย
มดลูกย้ายเข้าไปอยู่ในนั้นแทนนะคะ
ตายแล้ว ไม่ใช่พอติดปั๊บเนี่ย
ดึงไม่ออก
ดึงไม่ออกสิ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้
อาย หมอก็เลยบอกว่า
ตายแล้ว
จะต้องผ่าตัดออกหมดเลย
ยังไง
ครับ
ปรากฏว่ามีพยาบาลฉลาดกว่าหมออีก
ทำยังไง
คุณหมอคะก็ค้อนทุบสิคะ หมอบอกไหนลองดูดิค้อนทุบเป๊ะแตกดึงออกมาปุ๊บ
ขวดแตกเหรอฮะ
ขวดแตกมันก็สุญญากาศก็
โอ๊ ย
อ๋ออ๋
หายไงเข้าใจป่ะอันนี้ไม่ใช่มุกตลกนะเป็นเรื่องจริง
อ
เรื่อง
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่มีคนเดียวนะมีหลายคนด้วย
ตายแล้ว
ครับไม่แต่บางคนเนี่ยมันไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะเป็นผู้ชายคุณเคยได้ยินข่าวไหมฮะเขาลองดูที่จะไปมณฑลนั่งแท่นนะฮะ
ตายตาย ยังไงคะ เรื่อง คืออะไรคะ
ยกขวดนะครับ
ยัดเข้าไปในทวาร
ใช่ครับพอยัดเข้าไปในทวารเสร็จแล้วมันเป็นไงฮะ
เอ๊ะ
มันออกปาก
มันเป็น8 กับ 9ฮะมันดังป๊อกเลยครับผม
คืออะไรหัก
หายเข้าไปคุณ
บ้าขวดอะไรยาคูเหรอ
โอ้โห
ขวดโทษนะฮะขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
สิ่งที่เราพูดคุยกันเนี่ยไม่ใช่แค่คุยกันเพื่อให้สนุกเท่านั้น
ฮะ
ครับ
อือหือ
หมายความว่าคนเราเนี่ยก็มีความต้องการทางเพศแต่ใครเนี่ยจะสามารถรองรับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฮะ
อารมณ์ของตัวเองได้โดยมีบางสิ่งบางอย่างรองรับให้เขาสามารถทำได้อย่างถูกต้องวิธี
อ่
ครับ
ผมเองเคยไปที่ประเทศทางฝั่ง
า
บอกก็ได้ประเทศอังกฤษ
ครับครับ
อ่า
นะฮะแล้วก็ไปดู สถานที่บางแห่ง
อืม
อือหือ
ที่เป็นสถานที่ที่
ครับ
คนจะเข้าไปรับการบำบัด
อือหือ บำบัดเพื่ออะไรคะติด
ติด sex toy
ติดขวดเนี่ยเหรอคะ
ไม่ใช่แต่ว่าเข้าไปเพื่อให้คนเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยแก้ผ้า
ไม่ใช่ ครับ
แล้วก็จะมีเพชฌฆาตมายืนเฆี่ยน
ฮะ
โอ้โห
เพราะอะไรคะ
เป็นคลับซาดิส
อ๋อ
อ๋อ
อดีตนะฮะ
โหอันนี้
แล้วยังไงต่อพี่พอเข้าไปเสร็จแล้ว
มันยังไงต่อพี่
ก็หมายความว่าทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ว่า
อ๋อ
นี่คือหนึ่งในพฤติกรรมทางเพศของผู้คนที่มีอยู่ในโลกใบนี้
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรโซเครมาโค
มาโคซึม
มาโซ
มาโซคิส
มาโซคิส
เออมาโค
มาโซคิส
ครับ
มาโซคิส
มาโซคิส
ครับ
คิสคิสคิสไม่ใช่นะ
คนละคิสครับพี่ครับแหมทำซะตกใจเลยไม่แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามุมมองของพี่ติ๊กนะคนธรรมดาทั่วไปอันนี้เอาคนธรรมดาทั่วไปก่อนจำเป็นมา
เอ๊ะ อืม
sex toy
เออ
ผมคิดว่ามันถ้าเราไม่ได้มี sex toy เกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
ในโลกใบนี้นะครับ มันก็คงจะต้องมีมาตั้งแต่นานนมแล้ว
อืม
ตั้งแต่
อืม
sex เริ่มมีนะ
ครับ
อะไรกิ่งไม้ใบหญ้า
ฮะแล้วก็อย่างเช่น อันนี้ ชายชอบชายหญิงชอบหญิง
มีมันหนูว่า
ครับ
มันมีมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วดู
มีอยู่แล้ว
ครับ
อย่างไม่ใช่เฉพาะคนนะฮะสัตว์ทั้งหลายก็มี
ครับ
นะ
จริงปะ
สุนัขบางตัวก็เป็นเกย์สุนัขเกย์
บ้าจริงเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้มานะแต่ว่า
อ่ะ
ไม่รู้
เคยสงสัย
มันมีสิครับ
จริงเหรอ
สุนัขที่บ้านเป็นตัวเมียไม่ยอมให้ตัวผู้กระทำชำเรา
จริง ใช่
อ้าวเดี๋ยวรับมาชูของตัวเหมือนดิฉันก็ได้นะคะ
จริงๆอ่ะพี่แล้วต่อยังไงดีฮะ
ฮะก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราก็ต้องการเรื่องเพศ
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้ว่าถ้าไม่สามารถมีอะไรตอบสนองความต้องการของเขาได้
อ่าฮะ
ครับ
เขาอาจจะต้องหาทางอย่างอื่นที่อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองและก็ชีวิต
อื มอืม
เห็นไหมครับผมไม่อยากจะพูดนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นศิลปินในดวงใจเป็นนักแสดงในดวงใจของ
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
ใครหลายๆคน ที่บอกว่า ความต้องการทางเพศที่มีความแปลกประหลาด
อืม
ค่ะ
หรืออาจจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกว่าโรคจิตหรือใครจะเรียกว่าไม่โรคจิตหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นรสนิยมทางเพศ
ครับครับ อ่า อ่า
อ่ารสนิยม
ที่ไม่เหมือนใคร
อ่า
ทางเพศใช่
เช่น
ครับ
จะมีความสุขตอนที่ตัวเองใกล้จะตาย
อ๋อใช่ใช่โอ
โอ
เข้าใจไห้มฮะ
้
น่ากลัว
คือแบบว่าต้องเอาถุงพลาสติกมาคลุมหน้ามี
ใช่ ฟินโอ้
ครับ
ดีไซเนอร์ทำแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์มาคอยกำกับดูแลอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
คือมัน beyond ไปแล้วมันข้ามขั้นไปแล้ว
ครับมันเหนือไปแล้วนะ
มันเหนือไปแล้วครับ
เขาทำเพื่อทดแทน
ใช่แล้ว
อะไรบางอย่าง
เออ
ก็พอพลิกออกมาดูจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆผิวหนัง
ที่เราแบบ ปลอดภัย 1,000,000% แน่นอน
ข้างในจริง
ไม่ว่าข้างในเป็นผิวหนังเหมือนกับวาไจน่าของผู้หญิง
คือแทนมนุษย์อ่ะ อ๋
ๆครับ
อะไรประมาณนั้น
อ